สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Jazz เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Honda Jazz นะคะ เป็นแม็ก TC 105X นะคะ ขอบ 15 คูณ 7 นิ้ว off 35 ส่วนยางก็เป็นยางโตโยไทยรุ่น CR1 ไซส์ 195/55 R15 ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบ ค่ะสำหรับ Honda Jazz ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแก้มยางกับล้อใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก้มยางกับล้อนะคะ ยางจะเป็นยางโตโยไทยรุ่น CR1 ไซส์ 195/55 R15 นะคะ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ TC 105X นะคะ ขอบ 15 คูณ 7 นิ้ว 4 รูร้อย off 35 นะคะ เป็นสี silver นะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้า สามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Jazz มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ